ครับพี่น้อง ดอกสีนี้บ่าวน้อยคาดว่าเป็นเห็ดปวกฟานหรือว่าเห็ดปวกไฟนะครับพี่น้อง นี่ออกสีอันนี้เนาะ ชนิดออกแดงๆ จักนิดนึงครับพี่น้อง นี่ครับ ขออนุญาตเก็บกันครับ นี่ครับพี่น้อง ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะครับ นี่บ่าวน้อยก็จะขอเก็บภาพก่อน ช่วงสุดท้ายครับพี่น้อง ขอฝากนำแหน่ครับมื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สวัสดีพี่น้องวันที่ 24 ครับ สิงหาคม 2565 ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อยก็พาพี่น้องมาตามเห็ดปวกก่อนครับพี่น้อง หลังจากมื้อวานบ่าวน้อยก็ไปตามก็บ่ได้ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อยเลยว่าสิมาหาเบิ่งเห็ดปวกก่อนครับ แล้วจั่งสิพาพี่น้องไปหาเห็ดเผิ่งขาขนครับ หมายเก่าครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ไปเข้าป่าเบิ่งนำกันครับว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ครับ ครับพี่น้อง ดอกสีนี้บ่าวน้อยคาดว่าเป็นเห็ดปวกฟานหรือว่าเห็ดปวกไฟนะครับพี่น้อง นี่ออกสีอันนี้เนาะ ชนิดออกแดงๆ จักนิดนึงครับพี่น้อง นี่ครับ ขออนุญาตเก็บกันครับ เนาะ เริ่มโผล่หัวครับพี่น้อง โอ้ ยาวครับพี่น้อง ต้นดินทราย โอ้ หมู่หนึ่งครับพี่น้อง อ๋อ ตูนหัวหัก หมู่นี้ก็เจ็ดแปดดอกครับพี่น้องนี่ สวยๆ ครับ นะครับ พี่น้อง มีคนมาก่อนบ่าวน้อย มื้อนี้บ่าวน้อยออกมาสายๆ นะครับ เสร็จจากเวียกจากงานก็ออกมาจอบเห็ดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ สวยๆ อยู่ครับ สอง กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง บานเร็ว เห็ดนี่ชนิดนี้ เป็นเห็ดปวกดอกเดียว ดอกเดียวครับ หมู่จะบ่ค่อยใหญ่ดอกครับ เห็ดปวกนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกเดียว ดอกเดียว ปานนั้นก็ยังได้บานอยู่ นี่ครับ ขายาวๆ ครับพี่น้อง นะ บาน บานแต่ว่าถือว่างามครับพี่น้อง บ่ขึ้น โอ้ หากงามครับ นี่ครับ โอ้ ดอกเดียว ดอกเดียวอยู่ <laughs> นี่ครับ สวยๆ ครับ อีกดอกหนึ่งครับ สวยๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง บ่าวน้อยกะเก็บเห็ดปวกมาแล้วมื้อนี้ หลังจากมื้อวานบ่าวน้อยลงไปคลิปหนึ่งนะครับ เห็ดเผิ่งขาขนนะครับ มื้อนี้บ่าวน้อยมาจอบเห็ดปวกก่อน บ่าวน้อยก็เลยว่าสิไปหาจอบเห็ดเผิ่งขาขนอีกครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็ได้มาถึงบริเวณที่เคยมีเห็ดเผิ่งขาขนออกอีกคือเก่าครับพี่น้อง พี่น้อง มาถึงก็แม่นอีหลีอยู่ครับพี่น้อง มีเห็ดเผิ่งขาขนออกอยู่ครับมื้อนี้ นี่ครับ ดอกสวยๆ ครับ สวยครับ ครับ สองดอกคู่ครับ โซนนี้เป็นโซนที่บ่าวน้อยหาเห็ดขาลายครับพี่น้อง แต่ก็มีเห็ดเผิ่งขาขนครับ นี่ครับ พี่น้อง จุดนี้มีดอกบานครับพี่น้อง ทั้งพี้ยังแดงจังบานเดียวครับ ทั้งพี้บานครับพี่น้อง บ่ได้มาหลายมื้อ มัวแต่จอบแต่โซนเห็ดปวกครับ นี่ครับพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่งงามๆ ครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ โซนนี้ดอกบ่ค่อยใหญ่ครับพี่น้อง อีกหนึ่งดอกครับ บานครับ ยังสวยอยู่ครับ นี่พี่น้อง นี่ครับดอกบานครับ โอ้ยเนาะ นี่ ดอกบานดอกน้อยเพิ่นครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยถ่ายเพิ่นก่อน บ่มีจุดตั้งกล้องครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยเพิ่นสิปาดขาทีหลังเนาะ มัวแต่ไปตามเห็ดปวกครับพี่น้อง ลืมเห็ดเผิ่งตอง เห็ดเผิ่งหยังไปเลยครับ นี่ครับ อยู่จุดนี้ครับ เบิ่งมีจี้หน่อย สายๆ แล้วครับ มื้อนี้ครับ ที่บ่าวน้อยเข้ามา สายแฮงเติบอยู่ครับ บ่าวน้อยก็มาหาจอบเบิ่งครับ หลังจากเก็บเห็ดปวกก็ได้พอส่ำหนึ่งเนาะ นี่ครับ มีดอกบานดอกจูมครับพี่น้อง ขออนุญาตอันนั้นตัดขาเนาะ นี่เนาะครับ หลังจากตัดขาแล้วครับพี่น้อง โชว์พี่น้องงามๆ ครับ นี่ครับ มันๆ ครับ มื้อนี้ หนึ่งสวยๆ ครับ จุ่มๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ดอกหนึ่ง โอ้ ครับ งามอยู่ครับ นี่ นี่ครับ อีกแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง สวยๆ ครับ ดอกบานอีกแล้วครับ นี่ครับ พี่น้อง ส่วนนี้ก็จะยังบ่ได้หนาครับพี่น้อง ออกแบบห่างๆ ครับ นี่ครับ ที่ถ้าป่าใบตองสาดนี่ จะอันนั้นครับพี่น้อง จะหลีดีนี่ <laughs> นี่ครับ สวยๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง สองดอก เตรียมสองดอก เนาะ ไปใส่ดอกหนึ่ง นี่ครับ ส่วนที่บ่าวน้อยมามื้อนี้ ดอกบ่งามคือทางบ่าวน้อยเก็บบางมื้อวานครับพี่น้อง แต่ก็เดี๋ยวบ่าวน้อย บางเทื่อบ่าวน้อยก็จะไปอยู่ เพราะว่ามื้อวานเหลือดอกน้อยอยู่ครับนะ แต่ว่าบ่แน่ใจว่าจะเหลือบ่เนาะครับพี่น้อง นี่บ่าวน้อยเก็บอยู่ตอนนี้ นี่ครับ ชุดนี้มีสี่ดอก นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เข้าป่าช่วงนี้ก็ถือว่าได้เก็บอยู่ดอก นี่ครับพี่น้อง มีเห็ดเผิ่งตองพร้อม <laughs> เผิ่งขาขนแล้วก็เห็ดเผิ่งตองครับ หมู่นี้บ่าวน้อยพ้ออยู่สี่ห้าดอกอยู่ดอกครับ นี่ครับ แต่ก็ดอกบ่ค่อยใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดเผิ่งตองหมู่เจ็ดดอกอยู่ครับ ที่บ่าวน้อยเก็บไปของสี่ แต่ว่าดอกบ่ค่อยใหญ่ บ่ค่อยอวบคือแต่ช่วงแรกๆ ครับพี่น้อง แต่ก็ถ้าหาดีๆ ก็เผิ่งตองแดงครับตัวนี้ครับพี่น้อง น้อย หมู่น้อยๆ ครับ แต่ว่าก็มีพอให้ได้เก็บครับ ถือว่าเก็บไปเก็บมาก็สิได้แกงอยู่ดอกครับพี่น้อง หมานอยู่ เป็นสายที่แดดฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ โอ้ย บ่าวน้อยว่าท่วมคักๆ ครับพี่น้อง ท่วมคักๆ เลยมื้อนี้ ฝนสิตกแฮงคักเด้อ ผมบ่าวน้อยว่า บ่หลายมื้อก็ต้องตกแท้ครับนี่ครับ เพราะว่าแดดฮ้อนแฮงครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ มื้อวานก็ถืกห้ำไปแล้ว โอ้ย นี่ครับพี่น้อง บ่าวน้อยมาแล้วนั่นล่ะ พอดอกสวยๆ งามๆ อีกแล้วครับพี่น้อง นี่ขาขน ดอกบานเพิ่นก็มีครับ มาต่อให้พี่น้องเมื่อวานครับ หมายเก่าที่เมื่อวานบ่าวน้อยมาหาครับ เอาออกยากแท้เนาะ ดอกนี้ก็เอาได้อยู่ครับ นี่ครับ ตูดออกแล้วครับพี่น้อง สวยอยู่ครับ ใส่นิ้วตูดเอาเลยก็ได้ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ สวยๆ ครับพี่น้อง แต่ว่าก็ นี่ครับ ดอกสวยๆ ครับพี่น้อง สามดอก <laughs> โอ้ย เอาอีกแล้วครับพี่น้อง หัวหลุดดีครับ ครับ ถือว่าเห็นแล้วนะ โอ้ย ครับพี่น้องนะ ดอกนี้นะ เห็ดเผิ้งสาด งามๆ ครับพี่น้องเนี่ย โอ้ย สวยงามพุ่นครับ สองดอกอยู่ข้างในพุ่นครับพี่น้อง อยู่ข้างทางอีกแล้ว นี่บ่าวน้อยมา นี่ครับ สองดอก เห็ดชนิดนี้เพิ่นจะอยู่ในครับ นี่ อยู่ในป่าทึบๆ จังซี่ครับ ก็จะแนมบ่ค่อยเห็นครับ ถ้าส่ำหนึ่งก็จะบ่เห็น โอ้ย ปาดอีกแล้ว นี่ครับ สองดอกสวยๆ ครับ ครับ เห็ดเผิ้งสาด สวยๆ ครับ ขึ้นอยู่ในเงาไม้ครับพี่น้อง นี่ครับ สามดอกด้วย สี่ดอก นี่ครับพี่น้อง สวยๆ ครับ อย่างแฮงครับพี่น้อง หาไปหามาก็มาถึงหม่องที่มื้อบ่าวน้อยเก็บเมื่อวานแล้วครับพี่น้อง หลงเหลืออยู่ แต่ก็ถือว่าจ๋าแฮง ตกอีกแท้แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ก็เหลือหม่องละสามดอกสี่ดอกครับ หม่องที่บ่าวน้อยเก็บมาเมื่อวานนะครับ มาถึงแล้ว เก็บมาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง หมานมาเรื่อยๆ อยู่ นี่ครับ สวยๆ อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ บ่าวน้อย นี่ครับพี่น้อง ถือว่าหลายอยู่ครับ ใส่มือเก็บก่อนเลยครับพี่น้อง ค่อยปาดขาก็ได้ครับ นี่ครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีบริเวณตั้งกล้องเนาะ จะถือให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน หม่องเก่าครับ หมายเก่าเมื่อวานครับพี่น้อง ก็ถือว่าเหลือหลายอยู่ครับ ยังหลงเหลือครับพี่น้อง หลงเหลือหลายอยู่ นี่ครับ ยังเหลืออีกเพียบอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง ทั้งพุ้นทั้งป่าหญ้านะ เมื่อวานดอกน้อย บ่าวน้อยบ่ได้เก็บหลายอยู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดขาก่อนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง จุ่มหนึ่งทั้งพี่ เมื่อวานบ่าวน้อยเก็บอยู่ป่าหญ้านี่เนาะ บ่าวน้อยก็ถ่ายได้เห็นอยู่ อันนั้นครับพี่ เพิ่นลี้อยู่ในป่าหญ้านะครับพี่น้อง ดอกน้อยๆ บ่าวน้อยก็บ่ค่อยได้เคลียร์แฮงนะครับพี่น้อง ก็ยังคงเหลือพอสมควรอยู่ครับพี่น้อง พอได้เก็บซ้ำหมายเก่าให้พี่น้องครับนี่ นี่ครับ พี่น้อง ในป่าโคกๆ ตัวน้อยก็บ่ได้แนมดีนะครับ มื้อวานครับพี่น้อง นี่ ยังเหลือดอกงามๆ หลายอยู่ครับ นี่เนาะครับพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ ใส่มีดบ่ได้ อยู่ในป่าครับ ยังเหลือ จุดป่าดุนดงก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง เห็ดชนิดนี้นี่แนมยากครับเด้อครับพี่น้อง เมื่อวานบ่าวน้อยก็หาอยู่พี่น้อง เหลือดอกบักงามหนึ่ง พู้น อยู่ข้างในป่า ที่ดอกงามๆ ครับนี่ครับ บ่าวน้อยยังเห็นอีกอยู่สองสามดอกอยู่ ทางพู้น ห่างอยู่ มื้อวานก็พ้ออยู่ครับ ยังมาพ้อเป็นหมู่อยู่ครับ หลงเหลือเป็นหมู่อีก นี่ครับ มื้อวานบ่าวน้อยก็ย่างวนอยู่นี่เนาะ จนว่าก็บ่เห็นเนาะครับ เพราะว่าบ่าวน้อยก็บ่ค่อยได้เคลียร์ดีปานใดครับนี่ครับ ครับนี่ดอกงาม สวยงาม นี่ครับพี่น้อง โอ้ย นี่เด้ ดอกงามๆ ครับ ในป่าแบบนี้แนมยากครับพี่น้อง ดอกเห็ดเพิ่นสิแนมยากแฮงครับ เห็ดแบบนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะครับนี่ บ่าวน้อยก็จะขอเก็บภาพก่อน ช่วงสุดท้ายครับพี่น้อง ขอฝากนำแหน่ครับ มื้อนี้ได้เกินครึ่งกะต่าอยู่ครับ มื้อนี้ครับ ดอกสวยๆ งามๆ ครับ ตามคลิปก็มีอยู่ครับพี่น้อง ขอฝากนำแหน่ครับ เอาละครับพี่น้อง ก็มาถึงช่วงสุดท้ายครับ บ่าวน้อยขอฝากแหน่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวน้อยนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับพี่น้อง ที่สำคัญ พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวน้อยแล้วก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง กดติดตามให้บ่าวน้อยนะครับ เพิ่มกำลังใจนะครับ เบิ่งเรื่องการหาเห็ดครับพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อไหลครับพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้อยู่ได้กินก็เมื่อยอยู่ครับพี่น้อง แต่ก็ต้องสู้ต้องหาครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยสิขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ